ที่
แม่กระดอกยัดเหี้ยแม่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
กระแสกระแส
กระแสกระแส
กระแส
กระแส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 เข้ามา เฮ้ยแม่กระดอแตก
อะไรกัน
แม่กระดอ ตายถูกแล้ว ตายนี่ร้อนอย่างแรงเลยอ๋อเขามีผัวเหรอ ให้เชฟเธอไม่ พี่เหยียดแม่ผัวแพ้แตก
หัวมันช่วยช่วยด้วย
อ๋อเลือกคุยของเล็กด้วย
เปิดสิ
ยังแตก
อืมนั่นนะต้องเออนั่นนั่นแบบนั้น เต้นสิเต้นซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวางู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 
แม่แม่เคยเห็นหวยเนี่ยแล้วนะ
เห็นแล้วแต่งแบบอิสลามไปเสียแล้ว
นี่อย่างไหนกระดอกแตก
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวหน้า
งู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 อยู่วงเวียนไหมฉก
ฉกตุ้ยตายเหรอ ฉันจะนับตังค์ฉันไม่นับตังค์ดี ฉันร้อนฉันนับตังค์
ตรงตรงมาตรงเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอวงเวียนแล้วทำผือวงเวียนวนวนวงเวียน วนมีงูไม่มีงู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 ฉกผือ
งูฉกตุ้ย
เธอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาซ้าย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 จะมีงูเว้ยงูงูมันฉกเลยฉกอีก สี่หกแปดสิบสอง พี่ฝนถูกเลย หนึ่ง
จะอุ้มนับเลยไหม
เริ่มต้นใหม่กับใคร
ต้นใหม่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใส่ทำไมอะคะ
ใส่แต่ไม่ซื้อ
ทอดไป
โทษไปเลย
บางโดนขา
ได้บางดนขา
เอาไหมคะ
โอ้วันนี้บางดน
เย็ดไหม
เย็ดไม่แค่บางดน
ให้มาเย็ดกัน
เย็ดไหม
ใครเกี่ยวใคร
เย็ดไหม
ไม่เคยเย็ด
เย็ด
ดู
ชอบเย็ดให้ไม่ดูหีไหมคะ
หาได้ไหม
ห้าห้าได้สิบหกสิบแปดยี่สิบ
หาได้
สองสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบมาดันนับมาแล้วนี่ไปลองปิดล้อปิดแต่แทดมึงอะไร
เอามือปิดแต่
เย็ดเอามือปิดแต่
จะ
เย็ดไหมเธอจะบ้าแล้วเหรอ
สองสาม
สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ถอยถายคือมันรู้เองว่าอะไรเธอไม่รู้เดี๋ยววางไหน
ชื่ออย่างนี้เลย
เหยียดแม่ชื่อเหยียดไม่รู้ชื่อ
ชื่ออะไรชื่อ คุณดอ
ชื่อดอไหม ใจช่วย
คุณนั่นดอ
เหยียดแม่คุณดูดอมันนะ
ชื่อดอ
ชื่อชื่อดอค่ะ
คุณ
ชื่อคุณดอค่ะ
คุณอะไรนะ
คุณดอค่ะ โถโถนี่บ้าแล้วนะน้องมิว
นายดอนายอะไรนะ
นายดอค่ะ
นายดอ นายอะไร
จะบ้าแกชื่ออะไรนะฉันนึก
นายดอ
เดี๋ยวฉันนึกก่อนไม่ใช่เดี๋ยวตายฉัน
สันติ อสุจิ
เยอะจะบ้าคนไม่ชื่ออสุจิ
อสุจิ ชื่ออะไรนะ
เหยียดแม่ชื่ออันนิสงส์
แค่ชื่ออานิสงส์
ชื่อ อันนิสงส์เหรอ
อานิสงส์
ห้าบาทห้าบาท
สามีตาภูอามิตาพุทธ
อมิตาพุทธอมิตาพุทธ
อามิตาพุทธ
อันนิสงส์แท้
จังหวัดกลัวอะไรกล้วยทอดเนี่ยฮะ เขาเหงื่อเปียกมาทั้งตัวเลยกู
เธออยู่นั่นดีแล้วเธอไม่ต้องลงมา เธออยู่นั่นดีแล้วเธอไม่ต้องลงมา สิบสี่ จะไม่ลุกจะไม่ได้ลุก
แล้วมายุ่งอะไรกับฉันคุณนู้นถามไม่ถาม
ทั้งทั้งสองคนนั่นแหละมาฉันจะจับลุงสิไหน ไหน ฉันเมื่อไหร่ฉันจะได้นับตังค์เสร็จแล้วนี่ไหนถามเธอดูสิเมื่อไหร่ฉันจะนับตังค์เสร็จ
ลุงหนี
ฮะ
ลุง
มันหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง
ฉันไม่ไหวแล้วสิมือแตกไปพลุกพล่านหมดแล้ว